พอใส่ไปแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับต้มแซ่บไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับและ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับเริ่มจากอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเตรียมทุกอย่างนะเริ่มจากตั้งน้ำนะครับให้ใกล้เดือดนะครับใส่ตะไคร้นะครับลงไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมเตรียมตัวกระดูกหมูนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะตุ๋นตัวซี่โครงก่อนนะครับให้มัน เปื่อยระดับหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะมาทำเมนูต้มแซ่บนะครับ อ่ะก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ อ่านี่นะครับสังเกตนะครับพอเวลาน้ำเริ่มเดือดเนี่ยตัวซี่โครงหมูมันจะมีตัวเลือดออกมาจากไขข้อกระดูกนะครับ นี่เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะคอยแบบช้อนนะครับออก พวกฟองอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยช้อนออกนะครับไม่งั้นน้ำของเราจะค่อนข้างที่จะขุ่นเนาะ จริงๆน้ำที่ต้มกระดูกหมูเนี่ยบางคนเขาก็จะต้มแล้วก็ทิ้งนะครับแต่ส่วนตัว ก็รู้สึกว่าชอบตัวน้ำต้มกระดูกหมูนะครับมันจะทำให้อร่อยก็ เลยจะขยันช้อนฟองต่างๆออกนะครับเพื่อให้น้ำมันใสเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตัวนี้เนี่ยไปต้มตัว ต้มแซ่บต่อได้เลยนะครับ ให้ให้เขาแบบ เดือดแล้วก็คอยช้อนออกนะครับ ก็คอยช้อนไว้เรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะต้มกระดูกหมูเนี่ยไว้ประมาณยี่สิบนาทีก่อนนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นนะครับ อ่าอันนี้นะครับหลังจากที่ต้มไปสักพักหนึ่งถ้าน้ำมันแห้งนะครับก็ให้เติมน้ำนะครับแล้วก็ อันนี้ผมต้มไปได้ประมาณสักเอ่อสิบนาทีละ ผมจะมาบอก เทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครใช้น้ำนี้เลยนะแล้วก็ดูสังเกตนะครับน้ำแบบของเราอ่ะมันไม่ขุ่นอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับเห็นไหม ออกใสนะครับเพราะว่าผมช้อนฟองออกค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่ะแล้วก็เคล็ดลับทำให้ตัวซี่โครงเปื่อยนุ่มเร็วนะครับใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะครับ นี่ใส่ลงไป สามสี่ ช้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาปรุงเพิ่มอีกนะนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะช่วยให้แบบว่าหมูของเราเปื่อยนุ่มเร็วนะครับแล้วก็คนๆนะครับน้ำมันขุ่นนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันไปแต่ต้องต้องใช้น้ำนี้เท่านั้นนะครับคือหมายถึงว่าถ้าใครใครแบบต้มแล้วน้ำมันขุ่นอ่ะก็คือเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้น้ำนี้เนาะ อ่าแล้วก็ปล่อยต้มอีกสักสิบนาทีนะครับจนกว่าจะเปื่อยนุ่มเนาะอ่าก็อันนี้นะครับหลังจากที่ต้มไปได้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับกระดูกหมูมันก็จะเริ่มเปื่อยนุ่มครับใครชอบเปื่อยกว่านี้ก็ต้มเพิ่มนะครับเอาที่นุ่มแบบว่าที่เราชอบนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ผมเติมน้ำไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดรอให้เดือดเนาะจากนั้นเนี่ย ผมเตรียมตัวข่า ตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงนะครับทุบๆเตรียมรอไว้นะครับใส่ลงไปเลย นี้เราจะต้มให้ตัวกลิ่นสมุนไพรนะครับเขาออกมานิดนึงนะครับแต่ว่าจะ ไม่ต้มนานมากนะครับเพราะว่ามันจะไม่หอมนะครับ จากนั้นผมจะเติมเกลือลงไปนะครับ ประมาณสามช้อนชานะครับจากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ประมาณสองช้อนชานะครับ น้ำตาลนะครับนิดหน่อยนะครับตัดรสประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นพอเริ่มเดือดนะครับผมจะใส่ ข้าวคั่วลงไปนะครับ นี่ก็เป็นสูตรของผมเนาะ ใส่ลงไปเลย นะครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นก็ตามด้วยพริกป่นนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ปรับเปลี่ยนเอาตามความชอบนะครับเห็นไหมกลิ่นหอมน่ากินมากนะครับจากนั้นนะครับผมจะตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับก่อนใส่ก็บี้บี้เขานิดหน่อยฉีกๆเขาหน่อยนะครับ ใส่ลงไปได้เลยจากนั้นพอ น้ำเดือดจะจัดแบบนี้นะครับผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติดูนะครับ ว่า ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ ตัวต้มแซ่บนะครับผมไม่แนะนำให้แบบใส่น้ำเยอะๆเนาะแบบคลุกคลิกคลุกคลิกกับผม ว่าแบบอร่อยดีนะครับแล้วก็มันจะเข้มข้นเนาะเดี๋ยวผมจะเติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะครับ อีกสามช้อนนะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ แล้วก็เติมความเปรี้ยวนะครับด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะ ใครชอบมะนาวอาจจะตบมะนาวที่หลังก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวคือต้มแซ่บบ้านผมจะไม่ค่อยใส่มะนาวนะครับชอบให้ความเปรี้ยวจากตัวมะขามเปียกมากกว่านะครับ น่ากินมากพอชิมรสชาติได้ตามต้องการนะครับผมจะ ปิดท้ายด้วยความแซ่บอีกนิดหน่อยนะครับก็คือ นี่ พริกนะครับกับพริกแห้งตำนะครับ บางสูตรเขาก็อาจจะไม่ใส่นะครับ แต่ผมจะใส่ก็พอใส่ไปแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งซอยนะครับเป็นอย่างสุดท้าย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับต้มแซ่บนะครับดูกลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็ดูแบบ น้ำเข้มข้นนะครับมีความแซ่บลองชิมกันดูนะครับผมจะชิมน้ำก่อนนะ ต้องบอกนะครับว่าตัวน้ำมีความแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับมีความหวานนิดๆจากกระดูกหมูแล้วก็น้ำตาลที่เราใส่ลงไปมีกลิ่นหอมนะครับสมุนไพรนะครับ อร่อยมากแล้วก็น้ำเนี่ยเข้มข้นมากๆนะครับ ชิมกระดูกหมูนะ กระดูกหมูนะครับเปื่อยร่อนนะครับแต่ว่าเปื่อยในของผมเนี่ยอาจจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะครับแต่ว่าแบบกินง่ายแล้วนะครับใครชอบแบบนุ่มๆก็เคี่ยวสักอีกสักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับมันก็จะแบบเปื่อยนุ่มเละเลยนะครับอันนั้นนะแต่ส่วนตัวก็คือชอบแบบว่ามีความหนึบๆนะครับหลุดร่อนออกจากกระดูกอันเนี้ยก็คือกำลังดีนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับที่ทำกินเองได้ที่บ้านนะครับก็ลองไปทำดูนะครับถ้าไงยังไงเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ